สวัสดีจ้าทุกๆคนเจอกับพี่บอมแบมอีกแล้วเนาะมื้อนี้พี่แบมสิพามากินข้าวเด้อจ้า พี่แบมได้หยังพี่แบมได้ผักจากสวนเด้อจ้าพ่อใหญ่ลาดปลูกผักกาดห่อที่ให้เบิ่งคลิปที่แล้วนั่นนะก่อนสิกินข้าวกะ ขอฝากกำลังใจทุกคนกดไลค์ กดไลค์พี่แบมพี่บอมแบมเด้อจ้า ทุกคนจ้ามื้อนี้ได้กินหยัง มี เขาเอิ้นอิหยังเกาะกุนเชียงทอดให้พ่อใหญ่ลาพ่อใหญ่ลาแล้วมากุนเชียง กับผักผัดผักนี่แหละจ้ะ ผัดราดหน้าพ่อใหญ่ลาเราสิเอิ้นราดหน้าบรอกโคลีใส่หมูสับ ใส่ แครอท ส่วนพี่แบมก็กิน ผักบุ้งจากสวนจ้ะผักกาดแล้วกับหนึ่งปลาจ้ะหนึ่งปลาบ้านเขานั่นแหละปลาทะเลซื้อในห้างจ้ะซื้อมาสองแพ็ค เอามาล้างล้างสะอาดแล้วก็หมักเกลือแล้วก็ใส่ชูรสหน่อยนึง ก็ใส่ตูลาวรองพื้นไป มาจ้ะมามาลองรำทำเพลงหิวเนาะจ้ะเนาะมาเด็กๆคือเก่า ก่อนอื่นสิเว้าเรื่องไปเก็บเห็ดให้ฟังเนาะ ว่าเป็นหยังพี่แบมคือจังเลือกเห็ดก็ขอขอบคุณทุกๆคอมเมนต์เด้อจ้าที่เขามาเบิ่งแล้วก็คอมเมนต์ ถึงสิเป็นคอมเมนต์อ่านแล้วเฮาบ่สบายใจก็บ่เป็นหยังเนาะเพราะว่า เพิ่นก็หวังดีคราวหน้าพี่แบมสิปรับปรุงเด้อจ้าว่าเก็บเห็ดแบบใดพี่แบมก็เลือกเห็ดเนาะเพราะหยัง เพราะว่าเป็นคนบ่กินเห็ดจ้าบ่แม่นบ่กินเห็ดเห็ดน่ะกิน กินเห็ดอยู่แต่ว่าพี่แบมอะร่างกายพี่แบมอะพี่แบมเป็นโรคเป็นคนเลือดกรุ๊ปบีและครอบครัวพี่แบมน่ะเป็นสะเก็ดเงินจ้ะ ยายพี่แบมเป็นสะเก็ดเงินอ้ายพี่แบมก็เป็นสะเก็ดเงินสองคน ซึ่งตัวพี่แบมเองบ่ได้เป็นดอกจ้ะแต่มาอยู่เดนมาร์กมาอยู่ปี5 ปีแรก ผมร่วงผมร่วงอย่างคักเลยจ้ะผมร่วงเป็นวงกลมเป็นวงกลมนะจ้ะก็เลยไปหาหมอหมอก็เลยตรวจหาตรวจโรคตรวจเลือดตรวจหยังตรวจหาเกล็ดเลือดว่าเป็นหยังหมอก็เลยบอกว่า พี่แบมจะเป็นเหมือนโรคแบบว่า คล้ายๆจะเป็นภูมิแพ้เจ้าของก็บ่แม่นคล้ายๆถ้าบ่ดูแลรักษาถ้าบ่ดูแลรักษาก็จะเป็นโรคแบบภูมิแพ้เจ้าของนะจ๊ะ กะเลยถ้ากินหยังไปบางเทื่อพี่แบมก็แพ้จ้ะแพ้พวก หลายๆสิ่งหลายๆอย่างเราต้องดูแลเจ้าของ พี่แบมเคยกินเห็ดแล้วมาอยู่นี่หมู่เก็บมาให้กินเทื่อแรกอยู่เดนมาร์กตั้งแต่ว่าท่านเฮ็ด YouTube หมู่เก็บมาให้กินแล้วแพ้แพ้เห็ด แพ้จุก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 ขึ้นจุกขึ้นเห็ดนี่แหละจ้ะเพิ่นแกงมาให้กินไปเฮ็ดงานไปนำเนาะก่อนที่พักเที่ยง กินกินมันก็จุกขึ้นจุกขึ้นเฮ็ดงานบ่ได้ โทรหาแฟน แฟนเราก็ลางานพาไปหาหมอ หมอก็ว่าไปกินหยังมาฉีดยาสองเข็ม หมอก็แฟนก็ว่ากินเห็ด หมอก็ว่าเขาก็ตรวจเขาก็บอกว่าร่างกายเธอน่ะมันแพ้เห็ด แต่เธอแพ้เพื่อเธอก็อย่ากิน กินได้ แต่ว่าเห็ดตัวนี้มันบ่เป็นอันตรายกับไผหมอว่าแต่ว่าบางคนก็แพ้สารมันสารมันคือว่า โปรตีนของมันหรือว่าแบคทีเรียในเห็ดน่ะ บางคนร่างกายบ่ดีก็แพ้ นั่นแหละจ้ะ พี่แบมก็เลยเลือกเก็บเห็ด บ่ได้เก็บไปหลายเด้อจ้ะ เก็บไปน้อยๆ บ่ได้ไปเก็บเห็ดกับหมู่ก็บ่ได้โลภดอกจ้ะ ก็เลยสิมาเว้าให้ฟัง คอมเมนต์เพิ่นว่า เก็บเห็ดบ่ผ่าน เก็บเห็ดเลือก จริงๆ แล้วอะ ถ้าพี่แบมคนกินได้ พี่แบมสิเก็บไปให้หมดเลยจ้ะ บ่ให้ไผ บ่ให้หลงเหลือไว้ให้ไผจักเม็ด แต่ว่าป่าที่พี่แบมไปเก็บอะ Fisk skat, nu kan.
Nej, jeg tror, der har du puttet chili i den også. Nej, jeg bare lige se, hvis der kommer derfra.
มันมีถั่ว ป่าที่พี่แบมไปเก็บอะ มีอุเลนนิ่ง มีต่างชาติไปเก็บนำ พี่แบมก็เลยคิดว่าถ้าพี่แบมบ่เอา เขาเจ้ามาทีหลัง เขาเจ้าก็เก็บไปจ้ะ แบ่งกันกินเนาะ คือว่าเป็นคนกินเห็ดบ่ได้หลายจ้ะ ก็เลยจักสิเก็บมาเฮ็ดหยังเนาะ เก็บมาก็บ่ได้กินจั่งซี้ ถ้าสิเอาไปฝากหมู่ เขาเจ้าก็บ่เอาของเฮาดอกจ้ะ เขาเจ้าก็ย้านคือกัน ไผสิกล้ากินเห็ดคนอื่นไปเก็บมาให้เนาะ นี่แหละเหตุผล ถึงว่าเก็บเห็ดเลือก อีกอย่างพี่แบมมีร้านนวด นวดคนเดียว บ่มีลูกน้อง บ่มีหมู่ซอย กินหยังก็ต้องระวังจ้ะ อาหารการกิน ถ้าเฮาเป็นหยัง ไผสิดูแลร้านเฮา ค่าส่งค่าเช่านู่นนี่นั่นเนาะจ้ะเนาะ ก็เลยมาเว้าให้ฟังนี่แหละ เป็นหยังพี่แบมจั่งเก็บเห็ดเลือก เพราะอะไร ก็ขอบคุณคอมเมนต์ หรือไม่คราวหน้าสิเก็บให้หมดป่าเลยจ้ะ เก็บแล้วก็เอาไปทิ้งบ่จ้ะ บ่ดอก บ่เอาเฮาก็บ่เอาเนาะ เฮาก็ให้มันไว้อยู่ป่านั่นล่ะ บ่แม่นว่าเฮาสิเก็บเพื่อเอาความมัน เพื่ออยากได้ยอดวิว อยากให้คนเบิ่งแล้วเก็บก็ไปทิ้ง บ่ให้คนอื่นเขากินนำเนาะจ้ะเนาะ มันบ่แม่นจั่งซั้นเนาะ เรื่องของเรื่องอะ นี่ล่ะจ้ะ สิมาเว้าให้ฟัง มาค่ำๆ มาเด็กๆ คือเก่า พริก พริกแจ่ว เผ็ด แซ่บ แซ่บ ผักเปื่อยว่าซั่น ผักพ่อใหญ่ลาดปลูก พ่อใหญ่ลาดปลูกผักเลยจ้ะ ลาวปลูกผักกาดห่อปีแรกที่ลาวปลูกงามงาม มันกางมุ้งเนาะ มันบ่ได้ใส่ปุ๋ยดอกจ้ะ เพราะว่าถ้าอากาศดีเดนมาร์กบ่จำเป็นต้องใส่ปุ๋ยดอกจ้ะ ดินฟ้าอากาศเขาดี คลิปนี้ก็ลาไปก่อนเด้อจ้าเด้อ ขอบคุณที่รับชมพี่แบมเด้อจ้า คลิปยาวแล้ว ขอกินข้าวก่อนเด้อจ้า สวัสดีทุกคนนะจ้า ดูแลสุขภาพเจ้าของเลยเด้อจ้า ขอบคุณที่รับติดตามพี่แบมเด้อจ้า สวัสดีค่ะ